สวัสดีครับ ช่างดอยโซล่าเซลล์ครับวันนี้เรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ชุด on grid นะครับ ชุดนี้ สามจุดสาม กิโลวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับบ้านคุณท็อปครับ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชุดนี้ประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นชุด on grid ยี่ห้อ PSI นะครับ วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทครับ นี่ครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมดสี่แผงนะครับ ขั้นตอนแรกครับบนหลังคาเมทัลชีท เราต้อง เอาหัวน็อตนะครับ น็อตตัวเดิมนะครับออกมาก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาออกมาตรงตำแหน่งที่เราจะยึดตัว L feed นะครับ เอาน็อตตัวเดิมออกมาครับ
ใกล้กันใช่ปะ
นี่ครับ เอาออกมาทุกตัวแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำน็อตนะครับไปใส่ ตรงที่ตัว L feed ครับวันนี้เราใช้ L feed สิบสองเซนนะครับ ตัวนี้ครับตัว L feed สิบสองเซนนะครับ นี่ครับ ก็จะมียางรองนะครับตรงตรงใต้ L feed นะครับ นี่ครับจะใส่ประมาณนี้ครับ L feed สิบสองเซนครับก็จะสูงหน่อยครับแต่ว่าระบายความร้อนใต้แผงได้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะยึด L feed ลงไปครับ เราต้องทำการใส่ พี ยู นะครับกันน้ำรั่วน้ำซึมตรงที่เราเอาน็อตออกมาครับ นี่ครับเราใส่ พี ยู ครับทุกรูครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับตรงที่เรายึด L feed นะครับจะไม่มีน้ำรั่วเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ทุกรูครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะยึดตัว L feed นะครับลงไปครับ
ช่วงเอางูป่า
คิวเร่งรอบอ่ะ ตา
ว่ารอบจัดอะ
นี่ครับ เรายึดตัว L feed ลงไปครับทุกตำแหน่งครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมครับมียางรองอีกชั้นหนึ่งครับตัว L feed นะครับนี่ครับ มี พี ยู ครับแล้วก็มียางรองครับ นี่แน่นหนาครับ
เป็นน้ำยา
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึด L feed นะครับ นี่ครับครบทุกตำแหน่งแล้วครับ รับรองว่าไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับนี่ครับแน่นหนาครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนนี้ครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำรางเลียวครับ ขึ้นมายึดติดตัว L feed ที่เรายึดไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับรางเลียว ความยาวนะครับสี่เมตรแปดสิบเซนนะครับ นะครับตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึด ตัวรางเลียวนะครับเข้ากับตัว L feed ครับ นี่ครับ ก็จะยึดประมาณนี้ครับทรงนี้เลยครับ อันนี้ L feed นะครับนี่ตัวรางเลียวครับยึดติดกันครับ นี่ครับ เรากำลังทำการล็อกรางเลียวนะครับเข้ากับตัว L feed ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดรางเลียวนะครับ แน่นหนาครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ ขั้นตอนการเดินท่อนะครับ ใต้ราง ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ บนฝ้าเพดานครับ ตรงนี้ครับ บนฝ้าเพดานครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ
ยายเข้าไปแหมได้ก่อน
เดินเป็นท่อเหล็กหมดนะครับตั้งแต่ข้างนอกเข้ามาข้างในครับ ข้างล่างแล้วก็เดินเป็นท่อ อี เอ็ม ที ลงไปครับเสร็จแล้วก็ติดตั้งรางไวเวนะครับ ตรงช่วงโค้งช่วงงอแล้วก็ใส่เฟกเหล็กกันน้ำครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับ บนฝ้าเพดานนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เดินท่อ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ กำลังทำการร้อยสายนะครับตอนนี้กำลังสอดฟิตเทปครับ สายที่เราใช้ครับเป็นสาย พี วี เบอร์สี่นะครับ ยี่ห้อ PSI ครับ มีสายกาวหนึ่งเส้นครับ นี่ครับ สาย พี วี ครับเบอร์สี่ครับแล้วก็มีสายกาวหนึ่งเส้นครับ ทองแดงเบอร์สิบ นี่ครับสายนี้ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ วันนี้เราติดตั้งสี่แผงนะครับ แรงดันอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับนี่ครับ สายเบอร์สี่สบายเลยครับ ตอนนี้กำลังจะทำการร้อยสายนะครับไปตรงตำแหน่งชุดควบคุมครับ ตอนนี้ครับเราทำการร้อยสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เนี่ยฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เราต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ ฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียครับ นี่ครับแน่นหนาครับ เสร็จแล้วก็ใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดครับถ้าสุดแล้วจะดึงไม่ออกครับเสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำครับ กันน้ำเข้าไปครับกันความชื้นได้ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ครับเป็นขั้วลบครับ เข้าหัวตัวผู้ไว้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็นขั้วบวกครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ ฝั่งตัวฝั่งขั้วบวก จะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ ดันเข้าไปให้สุด นี่ครับเสร็จแล้วก็ใส่ยางรองกันน้ำครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ก็ยี่ห้อ PSI นะครับทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์ครับ สำหรับตัวนี้ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับนี่ครับเดินท่อครับเป็นเหล็กครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ นี่ครับยี่ห้อ PSI ครับทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับเรากำลังจะทำการขึ้นแผงนะครับต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งนะครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์จะได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า โวลต์นะครับตอนที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ได้กี่โวลต์ครับ สี่สิบสี่ โวลต์ครับโอเคครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวัดทุกแผงก่อนขึ้นทำการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ครับ ขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผ่นที่หนึ่งครับขึ้นมาแล้วครับ
กุ้งเหรอไปละไป
พี่ครับดึงช่วยผมครับพี่ ดึงเข้ามาช่วยผมครับ เออดันมาพี่ ดันแฮม ใครเมจีเนี่ยหัวใจเนี่ย
แผ่นที่หนึ่งครับ แล้วก็จะมีตัว end clamp นะครับเอาไว้ยึด ตัวจบของแผงนะครับ แผ่นแรกกับแผ่นสุดท้ายครับก็จะมีตัวนี้ครับ เอาไว้ยึดนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ mounting PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงครับนี่ครับ ก็เอาไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับ นี่ครับ แผ่นที่สองก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ end clamp ครับยึดลงที่ รางนะครับตัวนี้ ขอบแผงโซล่าครับนี่ครับมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลง ที่ขอบรางขอบแผงนะครับ แผ่นที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงนะครับวันนี้เราต่ออนุกรมกันทั้งหมดสี่แผงหนึ่ง string ครับ นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ใช้ cable tie ครับ รัดตรงช่วงต่อนะครับที่หัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับไม่ให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ แล้วก็ไม่ให้หัวไปแตะกับบนหลังคานะครับ นี่ครับ
แต่พี่คิดว่าหนึ่งแผงสี่
ตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับเราก็ ใช้ตัว mid clamp ครับ นี่ครับ ตัว mid clamp ครับก็จะมีหมุดเล็กๆครับนะครับเอาไว้อยากลงที่ ขอบแผงนะครับ เพื่อชุดนี้จะได้ต่อสื่อถึงกันนะครับเวลาเราต่อสายกาวครับ นี่ครับเล็งระยะครับ
ล็อกเลย
เราใช้เชือกเอ็นครับ
เดี๋ยวจะขยับ
แผ่นที่สามครับขึ้นมาแล้วครับ
เที่ยผมได้อยู่แล้วผมเป็นหัวใจ ผมนี่นับถือซี
ทุกแผงครับเราก็จะทำขั้นตอนเดียวกันหมดเลยนะครับ
นซีปุ่น ไอเซฟอยู่ ไอโดดตันนะใช่อะเซฟตี้เก้าอ่ะ
ถ้าตรงแล้วก็ ล็อกเลยครับ แผ่นที่สี่ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับขึ้นมาแล้วครับ
เทมาทายบอกครบสี่เส้น
นี่ครับ ทุกแผงครับเราทำเหมือนกันหมดนะครับ
เลย ล็อกแห่งคืนนะ
เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ ครบสี่แผงแล้วนะครับวันนี้ขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการ ติดตั้งชุดสายกาวนะครับ ตรงนี้ครับเรากำลังจะทำการล็อกสายกาวนะครับนี่ครับตัวล็อกกาวครับผมจะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับช่องนี้เอาไว้ใส่สายนะครับ สายกาวครับเราใช้สายเบอร์สิบ นี่ครับ สายเบอร์สิบทองแดงนะครับ เราจะใส่ตัวล็อกกาวนะครับทั้งแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาสายกาวนะครับใส่เข้าไปครับ นี่ครับต่อก็เห็นสายทองแดงครับเสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แน่นหนาครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการ ลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการ เดินท่อนะครับติดตั้งรางไวเวชุดควบคุมครับและอินเวอร์เตอร์นะครับ ลงมาจากฝ้าเพดานครับ ตัวนี้เป็น ตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับตัวนี้ตู้ combiner ครับแล้วก็มีชุดอินเวอร์เตอร์ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับตอนนี้กำลังทำการร้อยสายลงมาครับ ท่อที่เดินลงมานะครับก็เป็นท่อเหล็กครับ อี เอ็ม ที นะครับติดตั้งรางไวเวครับ ตรงนี้ครับเป็น ซี ที กันย้อนนะครับ นี่ครับ การไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับเวลาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตไฟได้เยอะครับก็จะไม่ย้อนนะครับ จะผลิตเท่าที่ใช้งานได้นะครับตัวนี้ครับ ตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อนะครับสายโซลาร์เซลล์เข้าชุดควบคุมแล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ครับเราทำการเชื่อมต่อนะครับชุดสายโซลาร์เซลล์ครับเข้า ตัวอินเวอร์เตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นตู้ combiner ครับชุดนี้เป็นชุดควบคุม ดี ซี ครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับส่วนกันฟ้า ดี ซี นะครับชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์ครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับไฟ เอ ซี จากบ้านลูกค้านะครับนี่ครับเอามาเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ตัวนี้กันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้เสริมกันฟ้า เอ ซี ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยครับชุดนี้เราต่อสายกาวนะครับเชื่อมต่อครับ สายกาวบ้านลูกค้านะครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับสายดินครับ ใส่ ซี ที เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการทดสอบระบบนะครับ ว่าตอนนี้ จะผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้ผลิตไฟได้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับเปิดแอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู หนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นะครับ ถือว่าผลิตไฟได้เยอะเลยนะครับชุดนี้ครับ นี่ครับตอนนี้เราทำการทดสอบระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับติดตู้ combiner ครับติดตู้ คอน sumer บ้านลูกค้าครับนี่ครับเบเกอร์ เอ ซี ครับสำหรับโซลาร์เซลล์ครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ครับเราทำการติดตั้งระบบ on grid ชุด สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับบ้านพี่ท็อปครับ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณพี่ท็อปครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มยินดีให้บริการครับขอบคุณพี่ท็อปที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับขอบคุณครับ